สวัสดีค่ะ วันนี้การพาออกมาเดินเล่นนะคะ ในหมู่บ้านนะ แล้วก็ จะมาคุยในเรื่องของ ห้ามทำธุรกิจออนไลน์นะคะ ถ้ายังไม่รู้ 3 ข้อนี้นะ คือ 3 สิ่งที่บอกว่าการจะแนะนำเลยนะคะ เพราะว่ามีพี่ๆหลายคนที่เขา มาปรึกษาว่า ทำธุรกิจออนไลน์ อยากทำให้ได้แล้วก็เกิดผลลัพธ์ที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ต้องทำยังไงนะคะ ทีนี้การก็เลยถามพี่เขาไปว่า พี่มี ข้อสงสัยตรงไหนไหมอะไรเงี้ยให้ อยากให้การช่วยในเรื่องไหนบ้างด้านไหนบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้ก็ได้เจอปัญหาที่ว่าการสรุปมาให้3ข้อนะคะ ก็คือ1 <laughs> 1เลยนะ ความต้องการนะคะ 2ความอยากนะคะ แล้วก็ 3ความผิดหวังนะคะ เพราะว่า3ข้อนี้มันก็เหมือนเป็นคีย์หลักสำคัญ ของเราที่เราจะต้องรู้ก่อนที่เราจะทำธุรกิจออนไลน์ใช่ไหม เพราะว่าทุกคนที่ทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยค่ะ การพูดถึงพี่ๆที่เพิ่งจะก้าวเข้ามาทำนะคะ ยังไม่เข้าใจว่า พี่ต้องการมันมากไหมนะคะ แล้วก็ อยากทำไหมนะคะ แล้วก็รับมือกับความผิดหวังยังไงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าเราอยากที่จะทำ นะคะ อยากที่จะทำตามกระแส หรือว่าอยากที่จะทำเพราะว่าต้องการที่ จะหาทางออก หาทางเสริมนะคะ หารายได้เสริมอะไรเงี้ย มันก็มี ความ แตกต่าง แล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้ไม่เหมือนกันนะคะ ทีนี้การจะขอยกตัวอย่างว่า 1ความต้องการนะคะ ความต้องการคือเราต้องการจะทำให้เกิดประสบความสำเร็จจริงๆนะคะ ความต้องการเราอยาก เป็นเจ้าของธุรกิจออนไลน์จริงๆนะคะ ความต้องการ ที่จะมีผลลัพธ์นะคะ ความต้องการที่ การจะยกตัวอย่างว่า ถ้าสมมติว่าเราต้องการซื้อรถใหม่ แล้วทีนี้เราก็ไปดูมาละว่าอยากได้รถเบนซ์นะคะ ทีนี้เราก็ไปดูว่าราคาเท่าไหร่ เราซื้อได้ไหมนะคะ ซื้อสดหรือซื้อผ่อนอะไรเงี้ย อันนั้นคือสิ่งที่เราต้องการ ถ้าเราต้องการแล้วอ่ะ เราก็จะทำให้มัน ได้ขึ้นมาใช่ไหม แต่ถ้าเราอยาก แล้วก็มันไม่มีความต้องการ มันก็ไม่จำเป็นใช่ไหมคะ มันก็เหมือนธุรกิจออนไลน์อะค่ะ ถ้าพี่อยากทำแต่ไม่ต้องการมัน พี่ก็จะประสบความสำเร็จ ได้ ได้ไม่เยอะนะคะ แล้วก็ถ้าพี่เข้าใจใน2ข้อนี้แล้ว 1ก็คือความต้องการและ2ก็คือความอยากนะคะ ถ้าเข้าใจแล้วพี่ก็สามารถที่จะทำธุรกิจออนไลน์ได้นะคะ แล้วก็สามารถทำได้นานด้วยนะคะ แล้วก็อันที่3ก็คือความผิดหวัง เพราะว่าอะไร เพราะว่า บางครั้งเนี่ย เราเสนอสินค้าไปแล้วนะคะ เราเสนออะไรไปแล้ว แล้วทีนี้ลูกค้าไม่ซื้อนะคะ พี่จะ รับมือยังไงกับความผิดหวังตรงนั้นนะคะ เข้าใจไหมเอ่ย ถ้าไม่เข้าใจนะ เดี๋ยวการจะอธิบายให้ง่ายๆนะคะ ก็คือพี่บางคนเนี่ยก้าวเข้ามาทำธุรกิจออนไลน์ แล้วโพสต์ขายของสักพักนึงนะคะ เราก็ไม่มีคนซื้อนะ พอไม่มีคนซื้อแล้วก็เลยเกิดกับความผิดหวัง พอผิดหวังแล้วก็ไม่ทำต่อละนะคะ เพราะว่า ยังไม่เข้าใจถึงการรับมือกับความผิดหวังนะคะ เป็นไงบ้างเอ่ยกับ3ข้อนี้นะคะ ก่อนที่พี่จะทำธุรกิจออนไลน์นะคะ การก็อยากให้พี่น่ะถามกับตัวเองว่า พี่อยากที่จะทำหรือต้องการนะคะ หรือว่า สิ่งที่เราจะทำจริงๆอ่ะ มันคืออะไร แล้วผลลัพธ์ที่เราอยากได้มันคืออะไร แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ การ รับมือกับความผิดหวังนะคะ ถ้าสมมติว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะแล้วก็อยาก ปรึกษากับการนะคะ ก็สามารถทักมาหาการได้นะโอเค วันนี้การก็พามาเดินเล่นนะคะ ออกกำลังกายเพราะว่า แสงแดดมาแล้วนะคะ มากับหนุ่มคนนี้นะคะ <laughs> หนุ่มคนนี้พามา <laughs> โอเคค่ะ งั้นการขอไปเดินเล่นก่อนนะคะ ขอให้พี่ๆมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ถ้าอยากได้ คำปรึกษาเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทักมาหาการได้นะคะ สวัสดีค่ะ